Vlog Hello ตอนนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคนเป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็มา vlog กัน เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือทำงานนะคะทุกคน แล้วก็ว่าจะไปนั่งทำอย่างอื่นแบบดู YouTube นิดๆหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปหาอะไรทำต่อ เดี๋ยวก็จะถ่ายไว้ให้ทุกคนดูกันนะคะ
It's a weird being that I am. Am. It's an odd notion that I've known. It's a tear that I shed alone. Alone. It's better for me, better for me, better for you, better for you. If we just do
เราเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวเที่ยงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยข้าวเช้าเราก็คือแบบ สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้ว มันก็กินข้าวเที่ยงไม่น่าทันแล้วนะคะ ก็เลยแบบตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ จะชอบกินเป็นพวกแบบผลไม้นะคะ แล้วก็ขนมจุกจิก แล้วพอแบบช่วงสามโมงถึงจะมานั่งกินข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินผลไม้แล้วก็หาซีรีส์ดูนะคะทุกคน
Came to separately, separately.
ตอนนี้ดูหนังจบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะไปแพ็คของแบบให้คุณพ่อไปส่งไปรษณีย์ให้นะคะ
Sorry, but I'm right. Would I be so drawn to solitude if I was more of a solid dude? Dude. Was a cold
เดี๋ยวเรามีเรียนพิเศษตอนสี่โมงนะคะทุกคน ซึ่งนี่ก็จะสี่โมงแล้ว เดี๋ยวเราขอไปนั่งตั้งใจเรียนก่อนนะคะ
Mm. Yeah, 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 yeah. Oh, there they go. Hey, moving on that road. Hey, sunny day. Hey. Even if the sun goes down on you, you gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah.
And even if the sun goes down on you, you gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah. Oh, I'm cruising. Take it in, feel it all around. Take a breath, feel the wind, don't fake. Nah, <laughs> that's a sin. Invest in yourself, liberate, dividend, cash it in, never spend, unless you chillin' with a friend. And he don't have the means to get his pocket filled with ends. Still a man is wishing I could always date his way. Ayy, chillin' by the bay, had to make me say that even if the sun goes down on you.
ตอนนี้เราอยู่ Villa กำลังแบบเดินซื้อของเข้าบ้านอยู่นะทุกคน ตอนนี้อยู่ในดงขนม ไม่ได้ออกจากบ้านนานมาก เรากำลังเดินหาของอยู่นะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรเข้าบ้านดี
Mm. Yeah, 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 yeah. Oh, there they go. Hey, moving on that road. Hey, sunny day. Hey.
ทุกคนอันนี้เป็นขนมโปรดของเราเลยนะคะ มันอร่อยมาก
You gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah.
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปทำ blueberry cheese pie กัน
Would I be so drawn to solitude if I was more of a solid dude? Dude. Was a cold day that I was born. Wish that I wasn't quite so torn, torn, but it's better for me, better for me, better for you, better for you.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมากินนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันแอบแบบเละๆนิดนึงนะเนี่ย เราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ออกไปข้างนอกมาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากๆ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งดู YouTube แล้วก็ทำงานนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะนอนแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะปิด vlog ไว้แค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ของเรากัน ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
It's better for me.